มันมาตรงนู้น
อ๋อ มันอยู่อีกเลนนึง
มันตรงนี้มันไม่เห็นหรอก
นั่งรอไป
แต่ทางนู้นกำลังจะมามันทำมาแล้ว
อ๋อ นั่นน่ะ
หลังคารถเห็นไหมอ่ะ นี่
ดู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  one two three สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่
สวัสดี สวัสดีปีใหม่ คนรักใครขอให้แต่งงานกัน
ตอนเนี้ยมันเป็นสวนสาธารณะใช่ป่ะ คนก็จะมองว่า อีบ้าสองคนนี้มันมายืนเต้นอะไร
บ้าหรือเปล่า
วันนี้เรา happy มากนะคะ วันนี้คือวันที่เราอัดนี้คือวันที่
29
29 ธันวาคมนะคะ เป็นวันแรกที่เราตื่นขึ้นมาแล้วเราเห็นว่าช่องของเราได้1,000 sub
ซับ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 
ขอบคุณอย่างมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
มันเป็นช่วงล็อกดาวน์
ล็อกดาวน์ช่วงล็อกดาวน์
แต่เขาก็ยังอนุญาตให้ออกมาได้ประมาณสักชั่วโมง2ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ต้องรีบเข้าบ้านกันเนาะ
มาซื้อของ
มาซื้อของ แล้วเราก็ป้องกันตัวมีหน้ากากอะไรเรียบร้อย แต่พอดีว่า เรารู้สึกดีใจมากที่ช่องของเราได้ผ่าน1,000 sub แล้วนะคะ
พันซับแล้ว
มันมีความยากลำบากหลายอย่างมากในการทำงานนะคะ และจุดมุ่งหวังของเราทั้งสองคนอะเรายังไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนเลยว่าทำไมเราถึงได้มาทำYouTube กันในตอนแรกอะเนาะ
ใช่
วันนี้ก็จะพาไปชมวิวทิวทัศน์อะไรในกรีกเท่าที่ใน Athens ช่วงล็อกดาวน์มันก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวถ้าเจออะไรสวยๆก็
จะถ่ายให้ดู
จะถ่ายให้ชมกันนะคะ แล้วก็จะเล่าให้ฟังถึง1ปี
ประสบการณ์
1ปี1ปีที่ผ่านมา
สุดแสนตื่นเต้น
ใช่1ปีเต็มๆเลยนะคะ เราก็ยังไม่ได้ผ่านกฎนะ เรายังขาดกฎ 4,000 ชั่วโมงอยู่นะคะแต่
ยังไม่ถึง แต่ก็ไปเรื่อยๆ
เราก็พยายามกันให้ถึงฝั่งอะเนาะ
ใช่
ฝั่งฝันอยู่ตรงไหนวะฝั่งฝันนะ
ฝันอยู่ทางนู้น เดี๋ยวก็ถึง
ขอบคุณอย่างมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
แล้ววันนี้ เริ่มทำ YouTube กันได้ยังไง
อืม
เออว่ะ มันเริ่มจากอะไรวะ
พี่ใจชวนเก๋
ใช่
พี่ใจชวนเก๋
พี่จำได้ว่าพี่ชวนแต่เรายังไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรกันเลยนะคะตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่าเราจะทำแบบไหนกันเลยแต่พอดี
อ่าใช่
มาเนื่องจากเก๋รู้ภาษากรีกแล้วก็มีการมีปัญหาอะไรก็ถามเก๋บ่อย
อืมอืม
แล้วเวลาเก๋มันสอนมันฮาดีคือมันเก๋จะไม่ค่อยเข้าใจภาษาไทยไง
ภาษาไทยพูดมั่วไม่รู้
แล้วมัน แล้วมัน เวลามันแปลภาษากรีกเป็นภาษาไทยแล้วมันฮาฮาดี ก็เลยมานั่งทำคลิป บอกเล่าประสบการณ์การเรียนภาษากรีกกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งที่คิดก็เลยก็คือยังไม่มีคนทำ
อืมอืม อืม
เพราะว่าเราจะหาเรียนภาษากรีกจากในอินเทอร์เน็ตหรือใน YouTube โดยที่มีคนสอนเนี่ยยากมาก
และยิ่งเป็นคนไทยยิ่ง
ยิ่งหายากยิ่งหายากมากค่ะอันนั้นก็เลยคือเป็นจุดเริ่มต้นที่เราได้ทำช่อง
ใช่ค่ะ
YouTube ดีใจอังกฤษขึ้นมา
อืม
ขอบคุณอย่างมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
เฮ้ยอันนี้ดีเว้ยอันนี้ดีเว้ยโอเค โอเคโอเคโอเคมา เรื่องประทับใจ
เรื่องประทับใจของเก๋ก็คือตอนที่ได้ไปอัดคลิปที่โบสถ์นะคะตอนที่ได้ไปทำบุญด้วยกัน
อืม
แล้วก็ตอนที่เขาทำกับข้าวเสร็จแล้วเขาก็ตักกับข้าวให้เก๋กิน
อืม
คนแรกเลยแล้วก็เอาน้ำให้เก๋ด้วยนั่นคือสิ่งที่ประทับใจนะคะ
ของพี่ใจนะคะจะเป็นคลิปที่เราได้ไปสัมภาษณ์ค่ายมวยบลูดากอน ของครูเอกเป็นคนไทยที่มาเปิดค่ายมวยที่
อืม อืม
Athens ที่ในประเทศกรีกนะคะ
อืม
ซึ่งเป็นค่ายมวยชื่อดังด้วยเราก็มีความเกรงเรามีความกลัวเรามีความหลายๆอย่างเลยกลัวจะทำออกมาไม่ดีก็เป็นหนึ่งความประทับใจนะคะที่ในวันนั้นนะคะเป็นคลิปแรกเลยค่ะที่พี่ใจ
อืม
ได้สัมภาษณ์คนอื่นและทำมันออกมาแบบต้องตัดต่อเองอะไรทุกอย่าง
<laughs>
ขอบคุณอย่างมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ยากเนาะ
ยากมากไม่ใช่ยากอย่างเดียวยากมาก
ตอนแรกเราก็คิดว่าเราจะมาพูดประมาณเล่าประสบการณ์ให้คนอื่นแบบเหมือนเรา หามีประสบการณ์การเรียนรู้ด้วยตัวเองมา มันไม่ได้เรียนแบบตามแบบฝึกหัดใช่ป่ะ
ใช่
มันก็คงจะไม่ยากหรอก
สไตล์แบบเก๋ๆใจๆอย่างเงี้ยก็คงได้
แบบเหมือนเราแบ่งปันประสบการณ์มากกว่าไม่ใช่เป็นลักษณะสอนกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แต่แต่ละครั้งหาข้อมูลกันวุ่นเลย
แต่ ใช่แต่สุดท้ายแล้วพอเรามาตัดต่อ หรือทำจริงๆเนี่ยเราต้องการความถูกต้องเราไม่สามารถพูดอะไรลอยๆได้อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการ
ใช่
search หาข้อมูลการถามคนกรีกเองเพื่อให้ได้ถูกต้องที่สุดเนี่ย เยอะมากไหนจะ
เรียนรู้ซ้ำแล้วซ้ำอีกสิ่งที่เรารู้แล้วเราก็ถามให้มันชัวร์สิ่งที่เราไม่รู้เราก็ถามเพื่อที่เราจะได้รู้
ยิ่งการตัดต่อที่ต้องใช้ตัวหนังสือเยอะๆเนี่ย
ใช่
วิธีการลงคลิปตัดคลิปของพี่อาจจะ ยากมากเพราะว่าพี่ก็เพิ่งหัดตัดคลิป ด้วยตัวเองเหมือนกันทุกคลิปพี่ตัดด้วยตัวเองทั้งหมดนะคะ
ใช่พี่ใจตัดแกไม่รู้เรื่อง
การใส่ตัวหนังสือเยอะๆเนี่ยมันยากมากเลยอ่ะไหนเดี๋ยวจะต้องมาทวนอีกว่าเขียนผิดเขียนถูกเขียนตกเขียนหล่น
ใช่ใช่ บางทีพิมพ์ผิดค่ะหล่นไปตัวหล่นไปสองตัวอย่างเงี้ยก็นั่ง
ยากยากค่ะยากจริงๆ
เครียดเครียดทุกคลิปเครียดทุกคลิป <laughs> แต่ก็พยายามให้มันสนุกเนาะพี่ใจเพราะเราอยากให้ทุกคนที่ดูแล้วได้รับ
อยากให้รู้สึกว่าการเรียนภาษากรีกไม่ใช่เรื่องยาก
รู้ มันไม่ยากใช่
ถ้าแค่ตั้งใจรับฟังแล้วก็เปิดใจว่ามันแตกต่างจากภาษาอังกฤษมากเลยโดยสิ้นเชิงค่ะ แค่นั้นเองจุดประสงค์
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณอย่างมากๆเลยนะคะแป๊บ พักแป๊บ เดี๋ยวไปต่อ <laughs> ฉลอง 1,000 ซับด้วยสุรากิค่ะจน
อ่ะชนชนแล้วก็น้ำคนละขวดอ่ะ
ชิ ว
เราไฮโซมากขนาดไหน น้ำคนละขวดอ่ะจิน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 
จริงๆ
เขาจะไปประท้วงอะไรหรือเปล่าอ่ะ
ไม่มีมันต้องอย่างนี้แหละ สถานที่นี้นะคะเป็นสถานที่แรกที่เราได้มา อัดคลิปกัน
ใช่ค่ะ
คือเรามาอัดทหารที่เฝ้า หน้าอยู่รัฐอยู่หน้ารัฐ อยู่หน้ารัฐสภากรีกใช่เพราะว่ามันเป็นหนึ่งสัญลักษณ์เลยนะคะ
สภา <laughs> ใช่
ที่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศกรีกเลย
ใช่เพราะเขาใส่ชุดโบราณที่เขาใส่เป็นทหารมีเป็นแบบกระโปรงจีบยาวๆจี
ค่ะ ใช่
บเยอะ
ใช่ใช่ค่ะค่ะใน วันนี้นะคะเราก็มา ได้ 1,000 ซับแล้วนะคะเรามาถึงครึ่งทางแล้วครึ่งของครึ่งทางด้วยซ้ำอาจจะยังไม่ถึงครึ่งทางดีนะคะเรายังรอ 4,000 ชั่วโมงอยู่นะคะ
ๆค่อยๆไต่ไปเรื่อย
แต่เราก็ ทยอยทำคลิปเรื่อยๆนะคะ เพื่อหวังว่าคลิปต่างๆที่เราทำน่ะจะมีประโยชน์จริงๆค่ะ
ๆก็ขอเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ
อย่าลืม ติดตามชมคลิปต่างๆให้พวกเรากดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งไว้ด้วยนะคะเพื่อจะได้
กริ๊งกริ๊ง
ดูผลงานของพวกเรานะคะมันเป็นผลงานเพราะว่าเราคิดว่ามันเป็นหนึ่งของงานที่เราสร้างสรรค์นะคะมันเป็นเหมือนงานศิลปะอย่างหนึ่งค่ะ
ใช่ ใช่
เพราะว่าในแต่ละคอนเทนต์เนี่ยเราต้องคิด แล้วเราก็ต้องคุยหลายๆเรื่องเพื่อให้ได้ความถูกต้องจริงๆอาจทิ้งเยอะมากเพราะเราไม่ใช่มืออาชีพค่ะงั้นวันนี้นะคะพวกเราขออวยพรปีใหม่ให้ทุกท่านนะคะ
อัดทิ้ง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 จริงๆอัดทิ้งจริง สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ
ขอให้มีความสุขนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาค่ะ
Χρόνια πολλά, καλή χρονιά, υγεία, χαρά, ευτυχία, η οικογένεια όλοι καλά, αγάπη, ειρήνη.
ฝากเป็นกำลังใจนะคะฝากติดตามช่องเล็กๆของพวกเราด้วยนะคะพวกเราตั้งใจทำจริงๆนะคะอยากให้พวกคุณทุกคนสนับสนุนให้พวกเราผ่านกฎ 4,000 ชั่วโมงด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะอันเดีย
อันเดียวสวัสดีค่ะสุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ
ว สวัสดีค่ะ อันเดียว Happy New Year ซับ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 
เดี๋ยวตำรวจจับแน่
ตำรวจจับแน่
Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Αντίο!